อยู่ในแอ่งนะครับ
จุดนี้เองครับ
ตัวอยู่หรือเปล่า
เจออีกแล้วครับวอร์ดครับ โอ้โหสวยเลยครับตัวนี้ แต่ว่า อยู่ ใต้น้ำจะ ตัวสีอะไรครับ แต่วอร์ดสวยมากครับ
โอ้มีทางออกเยอะ
อืม
ไม่ทันพี่เอายาก
ไม่ทันครับไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรครับ เราหาก่อนครับ
โอ้พี่บวชเต็มเลย โอ้นี่เจออีกแล้วพี่
เจออีกแล้ว
ดู
อืม
อยู่ในแอ่งนะครับ ไม่น่าจะน่าจะอยู่โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ไหมพี่
อืม
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
สวยครับสวย
โอ้
อืม
ตัว
อืมอืมอืม
ตัวเบ้งเลย
โอ้ครับ สวยด้วยกันเลยครับ
มันกัดกันดิ ตัวมือไป
อืม